สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นพลังงาน random ซึ่งพลังงานอาจจะตรงกับเรื่องราวของคุณ หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ดังนั้นขอให้หยิบยกเอาแต่พลังงานเชิงบวก ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ถ้าฟังแล้วเนื้อหาของคลิปนี้ไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณกับคนที่คุณมาถามถึง คุณสามารถเข้าไปฟังคลิปอื่นที่อันทำไว้ให้ เพื่อเป็น guideline นำทางชีวิตของคุณ หัวข้อ random ในวันนี้ค่ำคืนนี้ คือเขาคิดกับคุณแบบไหน เพื่อน คนรู้จัก คนรัก เรามาดูพลังงาน energy ของคุณนะคะ ขอ clarify พลังงาน energy ของคุณ บอกเล่าเรื่องราวของคุณ กับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ ว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน รู้สึกแบบเพื่อน แบบคนรัก หรือเป็นคนรู้จัก The World คิดว่าสถานการณ์บางอย่างกำลังจะถึงจุดที่สิ้นสุดลงแล้วนะคะ High Priestess Three of Swords Knight of Cups Tower ยังไงนะ Tower Six of Wands เองอันรู้สึกว่ามัน Ten of Cups มันมี story เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันมีที่มาที่ไป Four of Wands The Fool Death ไพ่ Death Death กับ Tower อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน อืม High Priestess มันอันรู้สึกได้ว่าพลังงานของคุณเนี่ย คุณอาจจะดิว อยู่กับคนที่เขา มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว มีคนรักแล้ว อาจจะเป็นเชิงรักลับๆ รักที่ไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจน รักที่เก็บซ่อนรู้กันอยู่แค่เราสองคน รักที่ไม่ได้เปิดเผย หรือความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือก หรือความรักที่คุณน่ะ ถูกมองเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก ซึ่ง พลังงานของคุณเนี่ยอันคิดว่าคุณ คุณน่าจะอยู่ในจุดที่พยายาม พยายามแล้วในความรักครั้งนี้ แม้ว่าจะเห็นสัญญาณหลายๆครั้ง ที่บอกว่าความรักของคุณน่ะสุดท้ายมันจะไปไม่ถึงปลายทาง มันจะต้องจบลงอย่าง ด่วน อย่างรวดเร็ว อย่างที่ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน แต่ว่ามันเป็นพลังงานของคุณที่พยายามจะให้มันจบสวยที่สุด พยายามที่จะประคับประคองความรัก ด้วยการกระทำทั้งหมดที่คุณจะ action take action ได้ หลายๆอย่างเนี่ยคุณเอามาใช้ ในความรักครั้งเนี้ย เพื่อทำให้ความรักของคุณมันออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุด แต่ว่าการกระทำของคุณเนี่ยภายใต้หน้ากากที่คุณซ่อนความรู้สึกเอาไว้เนี่ย จิตใจของคุณมันหดหู่มันเศร้าหมองความรักของคุณเนี่ยมัน มันตายไปแล้วอะมันเป็นความรู้สึกของคนที่หัวใจตายไปแล้ว หัวใจตายด้านไปแล้ว หัวใจเย็นชาไปแล้ว ชินและชาไปแล้ว เจ็บจนไม่รู้ว่าจะเจ็บอย่างไร เจ็บแล้วเจ็บอีก ตายแล้วตายอีก สิ้นใจแล้วสิ้นใจอีก จนทุกวันนี้คุณไม่รู้ว่า อะไรมันคือความสุขจากความรักครั้งนี้ จากคนรักคนนี้ จากสิ่งที่คุณพยายาม จะอยู่ในชีวิตของเขาคนนี้ แล้วคุณก็มีคำถามเกิดขึ้นมาหลายๆครั้ง โดยเฉพาะช่วงเวลา สามชั่วโมง สามวัน สามสัปดาห์นี้ ที่กำลังจะถึงนี้หรือก่อนหน้านี้ คุณอาจจะกำลังตัดสินใจอย่างหนักเลยก็ได้ว่า คุณจะยอมปล่อยละ ถ้าสิ่งที่คุณพยายามร้องขอ สิ่งที่คุณพยายามเฝ้ารอให้ได้จากคนรักของคุณ สุดท้ายถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดฝันหรือหวังเอาไว้ คุณจะยอมปล่อย คุณจะตัดใจ คุณจะทิ้งทุกๆอย่างเอาไว้ให้อยู่เบื้องหลัง แล้วคุณจะหันกลับมา โปรเทคมาปกป้องตัวเองมาโฟกัสเรื่องของงานความมั่นคงการงานการเงินครอบครัวของคุณ ด้วยการทำชีวิตทำจิตใจของคุณจิตวิญญาณของคุณให้มันมีความสุข แม้ว่าภายในใจลึกๆเนี่ย มันจะเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วมันไม่มีความรู้สึก มันไม่มีความรู้สึกมันไม่มีน้ำตามันไม่มีคำที่จะพูดออกมา มันไม่มีอะไรเลยนอกจากความรู้สึกที่ว่ามันเป็นสีดำสีเทา เหลืออยู่แค่ ความรู้สึก แต่จิตวิญญาณไม่มีแล้ว ความรู้สึกคือเจ็บปวดร้อนหนาวเนี่ยคุณมีแต่จิตวิญญาณของความรักความรู้สึกว่า ความรักบริสุทธิ์ความรักที่แท้จริงเนี่ยคุณไม่รู้สึกแบบนี้แล้วมันชินชามันเจ็บจนชินชามันเจ็บจนด้านชามันเจ็บจน มันเหมือนกับคนที่แบบตายทั้งเป็นล้มทั้งยืนไปแล้วแบบเนี้ย แล้ว คุณก็ มีคำถาม ว่า ก่อนหน้านี้ในขณะนี้หรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ย การที่คุณมีเขาอยู่ในชีวิตเขามีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย จริงๆแล้ว คนรักของคุณเนี่ยเขา เขาคิดกับคุณแบบไหนคิดกับคุณเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นแค่คนรู้จักเป็นเพื่อนร่วมงานดีลธุรกิจหรือเป็นหุ้นส่วน หรือเป็น partner หรือว่าเขารักคุณ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณมองไม่เห็นอะความรักที่เขามอบให้คุณอะมันเหมือนกับเป็นลมเป็นอากาศ เป็น เป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้อะเหมือนกับว่าอากาศเนี่ยลมเนี่ยมันมีอยู่จริง ลมพัดมาคุณเย็นคุณผ่อนคลายจริงแต่มันจับต้องไม่ได้ มันก็คืออากาศร่องลอยอยู่ในอากาศมันเป็นความรักของคุณกับเขาอะ บางครั้งทำให้คุณมีความสุขบางครั้งทำให้คุณมีความหวัง บางครั้งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับการ support เยียวยา แต่ ในที่สุดมันก็เหมือนกับ เป็นแค่จินตนาการเป็นแค่ภาพฝันเป็นแค่ในนิยายเป็นแค่นิทาน เป็นแค่อากาศ ที่ไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้สัมผัสไม่ได้ ได้แค่รับรู้ว่ามีอยู่จริงแต่มันจับต้องไม่ได้ อืมกำลังอยู่ในจุดที่ บางเคสอาจกำลังตัดสินใจบาง บางท่านอาจจะพิจารณาแล้ว ตัดสินใจได้แล้วเลือกแล้ว จบ ไม่ไปต่อพอ ถึงแม้ไม่ได้เลือกแต่ว่าการกระทำของคุณเรี่ยวแรงของคุณจิตสำนึกของคุณอะตัดสินไปแล้วว่าคุณตายไปแล้วมันมันด้านชามันตายด้านมัน มันชืดมันไม่มีอะไรที่คุณจะมีความสุขกับความรักครั้งนี้แล้ว อืม มันเหมือนกับคุณพยายามหลอกตัวเองมาตลอดอะขายฝันให้ตัวเอง พยายามคิดว่าโอเคเขารักคุณวันหนึ่งเขาจะมาจริงจังกับคุณวันหนึ่งเขาจะเลือกให้คุณเป็นคนรัก อยู่ในครอบครัวอยู่ในชีวิตของเขาคุณจะมีความสุขอยู่กับเขาอยู่ในโลกใบเดียวกัน แต่จนแล้วจนรอด คุณเหลือแต่โครงกระดูกกับบ้านปรักหักพังเนี่ยมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วอะถึงแม้คุณจะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่มันมันต้องเป็นมันต้องเกิด มันเกิดด้วยวิถีวัฏจักรโคจรของของเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาอะโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ตัดสินด้วยซ้ำไป เหมือนอยู่ดีๆมันก็จบอยู่ดีๆมันก็พังอยู่ดีๆคุณก็ไร้ความรู้สึกอยู่ดีๆคุณก็รู้สึกว่ามันเย็นชามันจืดชืดมันเหมือนคนตายไปแล้วมันเหมือนคนตายด้านถึงมีน้ำตาอยากจะร้องไห้แต่ร้องไห้ไม่ออกน้ำตาตกในแบบเนี้ยอืมเนจี้เนี่ยราศีกันลัคนากันราศีมีนลัคนามีนราศีมังกรลัคนามังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีพิจิกราศีมิถุนราศีกันลัคนากันในตำแหน่งเดียวกันนะคะราศีพฤษภราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศีพิจิกกรกฎราศีมีนลัคนามีนนะ Tower เนี่ยพิจิกเอ่อพุธกลางคืนวันเสาร์แล้วก็เอ่อธนูเมษสิงห์ได้นะอืมอาจจะคุณอาจจะอยู่ต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้ก่อนหน้านี้หรือในช่วงเนี้ยเพื่อไปทำงานหรือเพื่อทำอะไรสักอย่างที่มีความสำคัญกับชีวิตคุณมากๆขอดูพลังงานของเขาคนที่คุณกำลังคิดถึงและอยากจะถามเรื่องราวความรักของคุณกับเขาว่าเขาคิดกับคุณแบบเพื่อนคนรู้จักหรือคนรักหรือว่าอย่างไร Ten of Pentacles สิบเหรียญขอดู Clarify พลังงานต่อให้ครบนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน Emperor โอ้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงเชิงทรัพย์สินการงานโอ้มีอาจจะทำกิจการธุรกิจเจ้าของบริษัททำงานมากคนที่ทำงานเก่งจับงานหลายอย่าง Ace of Wands ธุรกิจเกี่ยวกับ ป่าไม้ที่ทางการเงิน เอ่อทหารตำรวจได้ อัยการผู้พิพากษา คนที่ที่แบบเกี่ยวข้องด้วยกฎหมายก็ได้ บ้านจัดสรรที่ดินอสังหา ฟาร์ม ไร่นาสวนผสมได้ พืชผักได้ Page of Wands อืมเขาน่าจะแบบอยู่ในตำแหน่งที่ ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง มีงานหลากหลายหน้าที่ให้ทำ Lover เป็นคนรักของคุณนะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคนเนี้ย จริงๆแล้วเขามีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เป็นคู่แท้ด้วย ค่ะราศีธนู ราศีมังกร ราศีสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกัน Seven of Pentacles ราศีกรกฎ เลขเจ็ด เลขสิบ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหนึ่งมาสองตัว หนึ่งหนึ่ง นะ โอ้ The Sun เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลนะเนี่ย Star ราศีกุมภ์ธาตุลม Hermit ราศีกันธาตุดิน พลังงานเนี่ย อาจจะไว้เวอร์ซ่า ค่ะ ยังไงอีก โอ้ Nine of Pentacles ใต้ไพ่เป็น Knight of Wands เขาอยากจะมา สารภาพรักกับคุณมาขอคุณเป็นแฟน หรืออยากได้ status ให้คุณกับเขาอยู่ในชีวิตของกันและกันในสถานะแบบเป็นแฟนเป็นคู่รัก เป็นเป็นคู่รักเป็นแฟนอะอยากอยากให้มีการเริ่มต้น และอยากให้มีการสานต่อจนเป็นครอบเป็นครัวกัน เป็นคนที่ งานดีเงินดีตำแหน่งมั่นคง ซี แปด ซี เก้า ซี สิบ เป็นคู่ของคุณ เป็นคนหาเงินเก่งวันๆคิดแต่เรื่องจะหาเงิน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  แล้วก็ใช้เงินเก่งด้วย เป็น พลังงานของ Sun The Sun The Sun ที่มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้นำคูณหนึ่งเท่าคูณแปดเท่าคูณสิบเท่าอะ และเป็นคนที่อยากจะเข้ามาเริ่มต้น กับคุณอยากจะมาพิชิตใจคุณให้ได้ แต่รอจังหวะรอเวลาและโอกาส ซึ่ง การรอคอย ที่เขายังรอคุณเนี่ย มันเป็นการรอคอยเสมือนว่าไม่ได้รอคอย มันเป็นการรอคอยที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆ ด้วยคำพูดของเขา ด้วยคำพูดที่บั่นทอนที่มาทำให้คุณแสลงใจ ด้วยคำพูดที่เขา พูดใส่คุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเจ็บ รู้สึกทุกข์ แต่ แต่จะบอกว่าเขาเองก็ ก็เจ็บปวดกับคำพูดของเขา กับการกระทำของเขาที่ทำให้คุณเจ็บ เหมือนกับคุณเจ็บเท่าไหร่ เขาก็เจ็บเท่านั้นแหละ และอยากจะหาทางที่จะจบ จบการทะเลาะ จบเอ่อสตอรี่ ที่คุณทะเลาะกันเถียงกันไม่เข้าใจกันทำให้มันรู้สึกว่า มันเริ่มต้นไม่ได้ อืม อันคิดว่าเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างมี power ความเป็นผู้นำเยอะๆ เยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ เยอะเกินไป ไม่รู้จะเยอะไปไหนอะไรแบบเนี้ย มันก็เลย energy ที่อีโก้อัตตาเนี่ยมันไปกลบ ไปกลบ ความรู้สึกที่เขาผูกพันที่เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณที่รู้ว่าเป็นเป็นคู่กันเป็นคู่แท้ อัตตาอีโก้ตัวเนี้ยมันไปกลบพลังงานดีๆนะหรืออีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณตรงข้ามกับความรู้สึก อืมแสดงออกไม่ตรงกับความรู้สึก ที่จริงรักคุณอยากจะเริ่มต้นด้วยอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ถ้าเขาทำอะไรได้ แล้วทำให้คุณกับเขาได้มาเป็นคู่กันหนึ่งไม้เท้ากับสตาร์ได้เริ่มต้นและได้เป็นคู่กันแล้วก็อยากเป็นคู่ที่แบบ มั่นคงถาวรชัดเจนและยาวนานด้วยนะ หนึ่ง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 เนี่ย เป็นได้ว่า ถ้ามีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกันอ่ะคุณอาจจะผันไปเป็นคู่ twin flame ก็ได้นะ จากคู่แท้รักแท้เนี่ยมันจะเป็น twin flame ได้ในอนาคต มันจะจบสวย แต่จบสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับ Emperor อย่างเขาอ่ะ อันคิดว่าถ้าดูจากไพ่นะ คนเนี้ย support คุณเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องหน้าที่การงานได้ แต่คุณเองเนี่ยคุณน่าจะไป support เรื่องความรักความเมตตาการดูแลทนุถนอมหัวใจเขา ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนที่เขา รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็ม อาจจะเป็นคนที่เคยมีอดีตมีปม หลังฝังใจในเรื่องเกี่ยวกับความรัก อาจจะ ขาดตกบกพร่องเรื่องของความรัก หรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มาจากการ เป็น เป็นลูกคนเดียว หรือ เป็น energy ของแบบคนที่ที่เขาแบบมีมีพ่อ มีแม่ที่แบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่า หรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะมีประวัติหรือมี เกร็ดเล็กๆบางอย่างที่เขาวันนี้ รู้สึกว่า เขาเขาโหยหาความรักที่จริงใจ เขาอยากได้ความรักที่แบบมั่นคงจริงใจและก็ไม่ทำให้รู้สึกว่า ต้องระแวงหรือมีการทรยศหักหลังในความรัก อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะด้วย หรืออาจจะเป็นคนที่คิด คิดแบบ แข็งอะคิดแบบว่าอืมคิดแต่เชิงแบบว่าเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้ไม่ยอมงอยอมหักไม่ยอมงอ เนี่ยสิบเหรียญ The Sun Emperor เนี่ยแปดไม้เท้าเนี่ย เนี่ย คิดแต่เรื่อง จะต้องทำไปแล้วจะต้องได้ผลประโยชน์กลับคืนมานะ จะไม่มีการว่าฟรีๆอะไรแบบนี้ไม่ไม่ไม่คิดเชิงนั้น ถ้า จะได้สิ่งนี้ ก็ต้องได้ผลตอบแทนพลอยได้สิ่งนี้มาด้วย ถ้าจะมีคนรักก็จะต้องเป็นแบบนี้ อย่างที่เขาอยากได้อย่างนี้ ถ้าผิดจากนี้ไม่โอเค เนี่ย แล้วตรงนี้มันทำให้ มันเหมือนกับ มันเสียโอกาสในการเริ่มต้นกับคุณอะเหมือนกับคนที่เสียเวลา เสียเวลาเพราะว่าคิดมาก เพราะว่าคิดมากแล้วก็คิดในเชิงผลประโยชน์ในแง่ที่ว่าเออเขาจะต้องได้ประโยชน์ นั่นแหละมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันมีการนิ่งกันไป นิ่งกันไปแม้ว่าเขาอยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณแต่พอเขาคิดในเชิงนี้ คุณกับเขาเลยเริ่มต้นไม่ได้ เลยนิ่งอยู่ นิ่งอยู่กับที่ไม่ action อะไร แล้วรอคอยว่า เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อไหร่ถึงเวลาก็เมื่อนั้นแหละ ซึ่งเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วันไหนนาทีไหนปีไหนเดือนไหน หรือว่าโลกมันจะพังทลายหรือว่าโลกจะหมุนกลับด้านหรือว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ไงคือว่าไม่รู้อะ นะคะ ดังนั้นคุณก็เลย มีความรู้สึกว่าการรอคอยของเขาเนี่ยมันไม่มีจุดหมาย มันไม่มี station มันไม่มีสถานีที่เขาจะหยุดได้ ว่าเขาจะหยุดตัดสินใจเลือกคุณเมื่อไหร่ แล้วดูท่าทางท่าทีเขาจะไม่แสดงออกอะไรเลย ไม่ได้แสดงออกเลยว่าจริงๆแล้วเขาอยากเริ่มต้นกับคุณ อยากให้คุณเป็นคู่ของเขาจริงๆ อยากเป็นฝั่งเป็นฝา อยากมั่นคงกับคุณจริงๆ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ต่อให้เป็นแบบนี้ไปอีกห้าเดือน สิบเดือน หนึ่งปี สองปี ห้าปีข้างหน้า มันก็จะอยู่แบบนี้แหละ มันก็จะวนเวียนอยู่แต่ไซเคิลแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาไม่ชัดเจนอะไรไง เขาก็จะเป็นเหมือนอากาศที่ลอยอยู่รอบๆตัวของคุณแบบนี้แหละ แล้วคุณก็ไม่สามารถเริ่มต้นกับเขาได้ เขาก็ไม่สามารถเริ่มต้นกับคุณได้ อืม อืม ราศีกัน ราศีเมษสิงห์ธนู ราศีสิงห์ ราศีมังกร ลัคนามังกร ราศีธนู กรกฎ พิจิก ราศีกรกฎ เดอะซัน คนวันอาทิตย์ เลขหนึ่ง ราศีกุม เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสิบ ราศีกันลัคนากัน ราศีมังกร ลัคนามังกร เดอะเวิลด์ ราศีธนู สิงห์ เมษ ค่ะ เนี่ยพลังงานของเขานะ วนเวียน คุณเลยไม่รู้ไง จากไพ่นะคุณก็เลยไม่รู้ไง ก็เขาไม่ได้แสดงอะไรที่มันชัดเจน ใช่ไหม ไพ่ก็บอกแบบนั้นนะ นะคะ ทุกคนถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณก็คงต้องคิดแบบคุณ มาดูสิ่งที่ไพ่จักรวาลอยากบอกสามใบ เป็นไกด์ไลน์ให้คุณนะ จะพอมีความหวังกับเขาไหมเนี่ย มันเป็นอากาศอะคุณดิวอยู่กับอากาศเหรอคะ คุณคุยอยู่กับอากาศเหรอ อากาศมลพิษหรือว่าอากาศบริสุทธิ์ หรือว่าอากาศร้อนอากาศหนาว หรืออากาศแบบไหน โอ้ Seven of Cups เขามีตัวเลือกเยอะเลย มีคนในคลับในความรักของเขาเยอะเลย อืม เนี่ย อารมณ์เหมือนขันห้ายังไงไม่รู้นะ รู้จักขันห้าไหม ที่เขารับขันครอบขัน จะว่าช่อดอกไม้ จะว่าช่อดอกไม้ใส่ถ้วยเหมือนพาน เขามีใครอ่ะ มีคนจัดพานมาให้เขาเหรอ เนี่ย พานเจ็ดอัน เจ็ดถ้วย ก็มีตัวเลือกอะคุณ โอ้ ด้วย ด้วยโปรไฟล์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของเขา รูปลักษณ์ของเขา เขาหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ จะเลือกคุณไหมล่ะ ไปไหนดี Page of Wands อ๋อ คุณเป็นตัวเต็งอยู่ในนั้นเหรอ ตัวเต็งเอ่อเจ็ดถ้วยเนี่ย คุณเป็นตัวตัวเต็งอยู่ในนั้นไหม แล้วยังไงต่อขอสามใบเออขออีกหนึ่งใบ อ่า เขาแอบ แอบซุ่มทำอะไรข้างหลังคุณอะ ไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวนะแล้วสองดาบ Two of Swords เนี่ย ฮะ แอบ วางแผนวางหมาก วางเกมอะไรไว้ มีคนอื่นอีกหนึ่ง ไม่ใช่คุณคนเดียวนะ ที่อยู่ในชีวิตของเขาอะ อ่ะ อีกใบหนึ่ง The Fool อ่ะพยายามทำตัวให้ชิลอยากให้คุณมีความสุข แต่ภายใต้หน้ากากของเขาอะ ข้างหลังของเขาอะ เขามีคนอื่นอยู่ด้วย เพราะอะไร เพราะงานของเขาทำให้เขาจะต้องมีคนอื่นอยู่ในชีวิตนอกจากคุณ หรืออุปมาณว่าเขาอาจจะให้คุณอยู่ในชีวิตเขาด้วยเรื่องของงานความสำเร็จ การเงินฐานะของเขาก็ได้ เขาถึงให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา โดยที่เขาจะทำอะไรไหม อันว่าเขาไม่ทำนะ The Fool เขาก็จะ ดึงรั้งคุณอยู่อย่างนี้แหละ ให้อยู่ในขับของเขานี่แหละ เขาจะปล่อยคุณไปไหม ไม่ปล่อย เขาก็จะชิวๆของเขาแบบนี้แหละ ส่วน สิ่งที่เขากลบเกลื่อนซุกเอาไว้อยู่ใต้พรม อยู่ใต้หน้ากากของเขา เขาก็จะซุกต่อไป ซ่อนต่อไป ด้วยงานของเขาหน้าที่การงานของเขา คุณอาจจะมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงให้กับเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะทำไปเพื่อผลประโยชน์ ให้คุณเป็นตัวล่อ เป็นกันชน เป็นหนังหน้าไฟของเขาก็ได้ อืม คุณก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นะไม่รู้เป็นพลังงานของใคร สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ